คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเป็นยังไงกันแน่เนาะพี่น้องครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่หวดบางหัน ได้อ่า ถูกหวยเรื่องเงินกับเก่ามาเชียร์บ่ครับผมครับก็มีหลายสำนักที่เด้อครับพี่น้องที่แอดมินเก่ามาเชียร์ก็เน้นย้ำให้ พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเลขของเพิ่นอยู่อย่างเช่นพอพรปีดาเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ทางเหนือครับผมครับงวดนี้พอจอหอกะดุดเด้อครับผมพ่อกับฝากขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ครับผมครับ กับมีเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเลขกับมีเขามีหลุดครับผม ครับแต่ว่าเลขอาจารย์ทางเหนือพอพรปีดาจังซี่เด้อครับผมเพิ่นก็ ยัง คิวอยู่ครับเนาะแม่นครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า น่าติดตามเด้อครับผมในลำดับต่อไปและอีกหลายเซียนด้วยกันครับพี่น้องเพิ่นก็มีเลขเด่นเลขดังที่เพิ่นนำเสนอมากะ เข้าหลายท่านอยู่ครับเดี๋ยว คลิปนี้แอดมินกับมาเชียร์ก็จะ พาไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม เป็นสถิติเป็นอ่า ทำข้อมูลไว้เนาะพี่น้องเนาะในการติดตามงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนครับที่จะเข้ามานี่ก็ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ เตรียม อ่า ข้อมูลไว้เนาะพี่น้องเนาะในการที่จะไปอ่าต่อสู้กับ แนวทางของกองฉลากอีกครั้งหนึ่งครับผมครับเอาครับผมเผื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนสิเบิ่งแนวทางเลขที่เกามาเชียร์สรุป แอดมินเกามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณ บ่ว่าปู่บ่ว่าหลวงพี่หรือว่าเซียนเนาะพี่น้องเนาะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าอาจารย์ที่ ให้แนวทางมาครับผมก็ถือว่าเพิ่นมีพระคุณเด้อครับผมที่ให้แนวทางแล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ทำเต็มที่ครับผมในตัวเลขของเพิ่นที่นำเสนอมาครับผมก็มีเขามีหลุดครับผมกับพี่น้องคอมเมนต์ก็ขอให้คอมเมนต์สุภาพในเด้อครับผมครับเพราะว่าให้เป็นกำลังใจให้กับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับ ก็ขอเรียนเชิญคือเก่าเด้อครับผมบ่ว่าอ่าปู่หลวงพี่หรือว่าอาเซียนต่างๆนะครับผมก็มาเป็นสะพานบุญครับส่งต่อแนวทางกับทางเขามาเชียร์ได้เด้อครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์หกสอง หนึ่งเก้าหกเจ็ดห้าหนึ่งแปดเด้อครับผมครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญเด้อครับผม ครับ ครับเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องเนาะทำข้อมูลครับผมเก็บข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับไปรับชมกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมกลับมาที่สำนักแรกได้เด้อครับพี่น้อง ครับพ่อพรปีดาครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์กะ บอกแล้วเด้อว่าเลขพอนี่แม่นอีหลีครับพี่น้องเขาต่อเนื่องครับผมงวดว่าหันกับศูนย์หกงวดนี้ก็เก้าหกเต็มๆเลยครับพี่น้องครับผม ตัวเน้นของพอพร้อม ครับ เต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอมาเน้นให้สี่หางนี่ครับผมเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็หกแปดครับผม ครับจับตาแนวทางเลขของพอพรปรีดางวดวันที่สิบหกมิถุนายนไว้ดีๆเด้อครับผมแอดมินก็มาเชื่อสิตามมาให้พี่น้องอย่างเร่งด่วนเลยครับผมครับ เอาไปที่สำนักที่สองเลยครับผม ครับ อาจารย์ทางเหนือนี่ก็ บ่ธรรมดาครับผมเข่าต่อเนื่องอีกแล้วครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งบนล่างสองห้าเก้าต้องมีให้เห็นครับผมตัวประกบหกเจ็ดแปด ประกบกันได้เก้าหาง ครับ จับคู่เก้าหกเต็มๆเลยครับพี่น้องครับผมเลขเพิ่นบ่หลุดเด้อครับผม อาจารย์ว่า ตามอาจารย์แล้วรวยครับผมรวยอีหลีครับพี่น้องเนาะครับผมถึงบ่รวยกะพ่อมีกินมีใส่อยู่เด้อครับผมอาจารย์เพิ่นก็บอกให้ฟังอยู่ครับผม ตามต่อเด้อครับพี่น้อง สองงวดติดแล้วครับผม มาที่เลขเด่นที่ยังไม่มีพลาดครับผม เป็นหลายสิบงวดแล้วเด้อครับพี่น้อง สำหรับสิบหน่วยบนพ่อไพบูลย์เนาะพี่น้องเนาะครับพอเน้นถือตัวพร้อมเด้อครับผมเน้นหกให้ครับ แล้วก็ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่กันมา เป็นหลักร้อยตัวหนึ่งแต่ว่าอยู่ในนี่ต้องมีหน่วยสิบครับผมก็คือติดหกครับพี่น้องเนาะครับ พอจับคู่บ่เข้าครับผม เป็นคู่ทางหกหนึ่งครับ แล้วก็มีเลขเซียนอาทีแอดมินก็มาเชียร์อ่าให้ความสนใจในการที่จะมานำเสนอพอไพบูลย์กับเซียนสุโขทัยเนี่ยพี่น้องเนาะคือเลขเด่นบนต้องมาของพอครับผมมาเบิ่งเลขของพอเด้อครับผมเลข ที่เพิ่นอ่าเด่นตั้งหากก็คือ หกกับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะตัวประกบหนึ่งกับเก้าครับผม จับคู่เป็น หกเก้าเด้อครับผมเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะครับ เลขพอก็น่าสนใจจังซี่เด้อครับผม แล้วก็แอดมินก็มาเชียร์กันนำเลขเด่นที่ต้องมาบนครับของพอ อ่าเพราะว่างวดก้อนหน้านั้นเข่าหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะมาประกบกับพอไพบูลย์งวดนี้ก็เลยทำ เหมือนงวดที่แล้วครับผม ครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อครับผม ครับสองเซียนจับคู่บนนี่พี่น้องเนาะแอดมินก็มาเชียร์ได้ลงคลิปไปครับผม เด่นพ่อไพบูลย์หนึ่งห้าหกครับผม เด่นเซียนสุโขทัยหนึ่งศูนย์เก้าครับผม จับคู่กันมาจริงๆเลขตัวนี้ชนกันนี่ อาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันเลยเด้อครับผมแต่ว่าแอดมินก็มาแชร์กับจับให้ครบถึงเก้าหางเลยครับผมเข้าที่เก้าหกหกเก้าเลยเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่าอาจเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยเด้อครับผมเป็นว่ามาจากสองสำนักเนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวมินก็มาเชียร์เจ็ดตามต่อให้คือเก่าเด้อครับผมเหตุเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนครับผมรอรับชมระหว่างเลขของพอไพบูลย์กับพอเซียนสุโขทัยเด้อครับพี่น้องจับตาดีๆครับผม มาที่อ่าพอเซียนกระบินเนาะพี่น้องเนาะเซียนเหล็กลางครับผมครับเอมินก็มาเชียร์ได้อ่า ตามพอมาช่วงหนึ่งแล้วก็เว้นไปแล้วมาลงไม่พอกับเขาเลยเด้อครับผมเขาตัวเน้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เน้นล่างเนี่ยพี่น้องครับผมศูนย์สองครับผมนี่เข่าเต็มๆเลยครับผม พอเน้นให้ซี่หางเข่าศูนย์สองครับผม เซียนกระบินครับผม กลับมาแล้วก็ปังเลยครับผม ตามต่อเด้อครับพี่น้อง แล้วก็เช่นกันเด้อครับผมพระธุดงค์เลี้ยงไม้ปูกะหายไปพักหนึ่งกะกลับมากะปังคือเก่าครับผมเลขของปู เลขฝันปูครับผม สองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยพี่น้องเนาะ เป็นเลขฝันกับกลับแน่กับเข่าตรงๆเลยครับผมเลขปูบ่หลายหางเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ครับเซียนหนองคายสมคำลำเลือเด้อครับพี่น้องเลขวิ่งบนล่างไม่มีหลุดครับผมเลขวิ่งบนล่างอมตะครับผม งวดนี้กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้องเพิ่นให้วิ่งบนล่างศูนย์กับสองครับผม จับคู่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ครับ ก็คลิปโค้งสุดท้ายพอกะได้เลขสายมากกะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาบนล่างก็บ่คิดว่าจะไปลักลอยครับผมครับเป็นที่น่าเสียดายแต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อครับผมเลขสายของเพิ่นมาหนึ่งตัวเดียวครับผมครับ ตามต่อเด้อครับผมสำหรับเซียนหนองคายครับ ต่อมาก็เป็นเลขของเซียนนครพนมนะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นชุดของอาจารย์นครพนมที่เพิ่นจับให้เด้อครับผมครับ เป็นเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขึ้นบนกับผม เก้าหกครับ ขึ้นบน เลขบนลงล่างครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นให้วิ่งบนสองครับผมคลิปแรกได้พี่น้องเนาะ จะมีโค้งสุดท้ายได้ครับวันนี้คลิปโค้งสุดท้ายเพิ่น ก็เป็นเลขสายเลข มีที่มาได้ครับผม เลขวิ่งมีที่มาบนล่างนะพี่น้องเนาะกับกับเลขวิ่งที่มาของเพื่อนครับผมสองอาชุดนี้เคยประกบกันเข่างวดที่ออกศูนย์หกนะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ แม่นคือเก่าครับผมเพิ่นให้ ศูนย์กับเก้าครับผม บนล่างศูนย์กับเก้าเข่าทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม เข่าเก้าครับแล้วก็เข่าศูนย์พร้อมครับผม เลข อ่ามีที่มาได้ครับผม เพิ่นจะได้ช่วงแล้วเลาะโค้งสุดท้ายครับผมแล้วก็ เลขเพื่อนกับเขานะพี่น้องเนาะสองครับ นี่ก็รอรับชมอ่าต่อได้ครับผมสำหรับ เซียนนครพนมเนาะพี่น้องเนาะจับตาเลขวิ่งให้ดีเด้อครับผม มาที่พ่อหลองครับผมเซียนรุ่นเดอะครับผม งวดนี้พ่อกับ เลขวิ่งพ่อเขาลางนะพี่น้องเนาะ สองกับหาไปเข่าสองครับผมลงลางเลขวิ่ง ครับ พอจับคู่ว่าเขาได้อครับผมครับ มาเบิ่งเลขบนต้องมาครับพี่น้อง เลขบนต้องมาห้าหกเจ็ดแปดครับ เข่าหกนะพี่น้องเนาะ บนต้องมีให้เห็นในบนนี่ครับผม แอดมินก็มาแชร์กับ บอกพี่น้อง เอฟ ซี ว่าถ้าจะซื้อเลขก็คือซื้อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะพี่น้องเนาะจับคู่ในคลิปก็บอกให้ฟังอยู่ครับผมก็จะมีห้าเก้าห้าศูนย์มันก็สิหลายตัวจักหน่อยครับผมแต่ว่ามันก็ไปติดหกเก้าเก้าหกนะพี่น้องเนาะครับ เอาตามต่อได้อครับผมสำหรับแนวทาง พ่อหลองครับผม ต่อมาก็เป็นเลขของเซียนกระทุ่มแบนนะครับผม เลขวิ่งไม่เคยพลาดนะพี่น้องเนาะครับ งวดนี้เพิ่นก็วิ่งบนเก้าครับผมตัวเดียวเลยครับผมเน้นๆให้เลยครับผมเข่าเต็มๆเลยครับผม เลขหลักครับผมมีหกศูนย์สองสี่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นจับ ศูนย์สองตัวแรกเลยครับผมเน้นให้พร้อมบนลงล่างครับพี่น้องน่าเสียดายเนาะครับผมแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็โทรมาว่าเลขของอาจารย์นี่อาจารย์เล่นทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ครับผมก็ เป็นที่น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์จับให้ศูนย์สองบนลงล่างครับผม ตามต่อได้ครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผมวิ่งไม่เคยพลาด ครับ นี่คือเลขของปูปริศนาคลิปแรกได้ครับผมครับ คลิปต่อมาปูก็จะเปลี่ยนตัวเลขนะพี่น้องเนาะ จริงๆเลขของปูก็เฉียดอยู่ด้วยครับผมปูจับให้ศูนย์สามล่างครับผมออกศูนย์สองครับ เดี๋ยวตามต่อให้เด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางของปูปริศนาครับผม ครับมาที่เลขแม่น้องบัวลำพูเด้อครับผมแม่ให้ คลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะแม่เด่นบนสองกับหกครับผม ครับกับลงล่างสอง อายุบนหกนะพี่น้องเนาะอันนี้คือเป็นคลิปแรกเลขเด่นแม่กับกอดข้อกันมาเด้อครับผมกับนี่ เก้ากับหกเลยพี่น้องเนาะครับจับคู่กัน ครับผม เลขสามเหลี่ยมศูนย์หนึ่งสองต้องมีครับผมกอดข้อกันมาอีกครับผมนี่คือคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะครับคลิปที่สองแม่กลับมาสรุปแนวทาง เด่นหาครับเด่น ซี ด้วยครับผมแต่ว่าเลขเด่น บนยังเป็นตัวเดิมคือเก้าสอง แปดหกครับผม ครับ นี่คือแนวทางเลขเด่นของแม่น้องบัวลำพูก็น่าจับตาอยู่เด้อครับผม เลขของแม่มักจะจับคู่กันมากสินะครับพี่น้องเนาะเก้าสองแปดหกครับผม ต่อมาเป็นเลขพ่อซักร้อยเอ็ดครับพี่น้อง งวดนี้พ่อให้เด่นบนล่างสองกับแปดครับผม ตอนแรกก็เล่งไว้ว่าจะสองกับแปดเนี่ยจะเป็นบนบ่ โลกลางจ่อยเนาะพี่น้องเนาะสองครับผมครับ หน่วยคู่ขี้ครับเข่าสองได้ครับพี่น้อง งวดนี้พอบหลุดครับผม เลขหน่วยคู่ขี้พอ เข่า สองเนาะพี่น้องเนาะครับตามต่อได้ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พอสักร้อยเอ็ด ต่อมาก็เป็นปู่ประจวบเนาะพี่น้องเนาะปู่ประจวบเลขบน หลักร้อยปูแม่นอีหลีพี่น้องเนาะตามที่เอมินก็มาเชียร์ติดตามมาอ่าสามงวดแล้วครับผม หลักร้อยปูมีตัวเดียวสิแหละครับพี่น้อง งวดนี้ปูให้หนึ่งตัวเดียวเลยครับผมเข่าเต็มเต็มเลยครับผม ครับเป็นที่น่าเสียดายครับผม หลักสิบปู พลาดไปแค่แต้มเดียวนะพี่น้องเนาะปูให้แปด ครับเลขมากเก่าครับผมหลักหน่วยทาแล้วพี่น้องเนาะหกน่าเสียดายครับผม ปูจับให้หนึ่งแปดหกครับผมโอ้ย เดี๋ยวตามต่อให้เด้อครับพี่น้องสำหรับหลักร้อยแม่นที่สุดใน อ่าสามโลกครับผมก็คือปูประจวบนี่แหละพี่น้องเนาะ ครับพ่อศรีบุรีรัมย์มาใหม่เด้อครับผมล่างอย่างเดียวเด่นสองรองสี่ เข่าตัวเด่นเลยครับพี่น้องเข่าสองเลยครับผมสำหรับพ่อศรีบุรีรัมย์ครับผมเลขพอบ่หลายหางเด้อครับผม สำคัญที่เลขเด่นนี่พอว่าบ่มีหลุดครับผม ปูเลขล่างงวดนี้ปูบ่ให้สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะครับปูเด่นบนหกสามแปด วิ่งบนหกเข่าเต็มๆเลยครับผมเลขวิ่งปูงวดนี้ครับ แต่ว่าปูจับคู่อ่าบ่เข่าเด้อครับผม เก้า ไปหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะครับผมปูให้เก้าเป็นหลักร้อยครับผม จับคู่มากก็จิอ่าเป็นคู่ทางครับผม เอาพี่น้องตามต่อปูเหล็กลางอีกเช่นเคยเด้อครับผม บ่ว่างวดนี้ปูจะให้สัมผัสบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเลขเซียนอุบลเด้อครับผมเพิ่นก็ให้เด่นบนล่างหกกับแปดครับ เข้าที่อ่าหกเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นครับผม ตามต่อให้เด้อครับพี่น้อง ครับ งวดนี้พอจอหอหลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่า เลขดับพอก็เอาอยู่อีหลีครับผมที่เพิ่นได้มาจากสายของเพิ่นเด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนับสนุนแต่ว่าพอก็บ่เล่นครับพี่น้องเนาะดับบนห้าสิบหน่วย ดับล่างหกสิบหน่วยก็ เข่าของพอเด้อครับผมสำหรับเลขดับบนครับ เลขจับคู่พองวดนี้ บ่เข่าเด้อพี่น้องเนาะครับผม ต่อมาเป็นปู่ขนฝ่าครับผม งวดนี้ปู่กะให้เลขเด่นอ่าสามกับหนึ่งครับผม เขาหนึ่งหลักร้อยเด้อครับพี่น้องเนาะเขาหนึ่งหลักร้อยครับปู่จับคู่บ่เข้าแต่ว่ามาเบิ่งที่เลขดับปู่เด้อครับผมแอดมินก็มาเชียร์กะเว้าในคลิปอยู่ว่าปู่สิเอาอยู่บ่เลขเก้าห้าห้าเก้าคือดังแท้ปู่ให้เป็นเลขดับเนาะพี่น้องเนาะปู่ดับอยู่เด้อครับพี่น้องปู่ดับอยู่ครับผมครับเดี๋ยวแอดมินเก่ามาเชียร์จิตตามแนวทางของปู่ให้อีกเช่นเคยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์กะสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อครับผมสำหรับอาเซียนในแนวที่เพิ่นให้เขาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเก้าหก สองศูนย์ศูนย์สองครับผมเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะตามให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าแต่แต่พี่น้อง เอฟ ซี จะคอมเมนต์มาเด้อครับผมว่าให้ตามเส้นใดก่อนครับผมครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะในการอ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ